สวัสดีเช้าวันเสาร์ที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
นะ
ณ ลาน
ลานฮอ
อุทยานแห่งชาติ ภูหินร่องกล้า ตรงนี้เขาเรียกว่าลานลานฮอสำหรับเครื่องบินลงนะ แล้วก็มีรอยเท้าไดโนเสาร์ด้วย เดี๋ยวจะเดินเข้าไปดูมาเห็นต้นสนต้นสนต้นนี้เขาถ่ายรูปกันเยอะ มันสวย
อืม
ถ่ายออกมาแล้วสวยก็เลยมาถ่ายด้วยนะ โอเคค่ะ ตรงนี้เป็น ที่เขาล้อมเชือกไว้อะที่มีเสาอะแล้วล้อมเชือกไว้อะมันเป็นรอยตีนไดโนเสาร์ ไม่พูดรอยเท้านะ พูดตามป้ายเลย รอยตีนไดโนเสาร์นะมีอยู่สองสามจุดเนี่ยที่เขาล้อมเชือกไว้อะนะคะอ่ะไปไปดู
เดี๋ยว ไปดูไปดูตีนไดโนเสาร์นะ
ไปดูไปดูตีนไดโนเสาร์หน่อย
ได้เดินออกไปทางโน้นเออ
รอยตีนไดโนเสาร์
นี่ทางนี้ทางนี้เดินอ้อมทางนี้อ่านี่รูปไดโนเสาร์ชี้ก็ดูสิ
เนี่ย
นี่ไดโนเสาร์
รอยตีนเลยก็ใช้คำว่าตีนเลยรอย
สาม
อันนี้นะคะเนี่ยรอยรอยตีนไดโนเสาร์นะที่เขามีสี่เหลี่ยมล้อมรอบไว้อะมันเป็นรอยรอยตีนของไดโนเสาร์
เดินมาข้างแล้วก็เดินมาข้างหน้าด้วย
แต่ แต่มองไม่ออกอ่ะ
ฮะ
เรามองไม่ออกว่ามันเป็นรอยตีนแบบ คือมันเห็นนะเป็นขยุกขยุกขยุกแต่ว่าเรามองไม่ออกว่าเป็นรอยรอย
เพราะเราไม่เคยเห็นตีนไดโนเสาร์
เออไม่เคยเห็นตีนไดโนเสาร์เลยไม่รู้ว่า
ว่าตีนไดโนเสาร์เป็นยังไง
มันเขาเขาเขาล้อมไปด้วยไม้สี่เหลี่ยมเล็กๆอ่ะเป็นรอยรอยตีนเดี๋ยวมีอีกอันนึงตรงโน้น
อืม นั่นแหละเราไม่รู้ว่ารอยตีนไดโนเสาร์เป็นไงเดี๋ยวจะเดี๋ยวจะถ่ายโพสให้ดูนะตีนไดโนเสาร์
มันก็เหมือนน่าจะเหมือนกับพวกตีนวัวตีนควายหรือเปล่าไม่รู้
เออเพราะเกิดมาเราไม่เคยเห็นตีนไดโนเสาร์นะฮะก็จินตนาการเอาเองนะฮะคล้ายๆตีนจิ้งจกหรือเปล่า
ตีนตัวตัว
ฮะนี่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 อันนี้ก็รอยตีนอีกไงอีกเป็นรอยย่ำฮะ
อืม อันนี้ก็อีกจุดหนึ่ง เป็นรอย
เนี่ย
รอยเท้าไดโนเสาร์
เนี่ยเขาบอกว่าห้ามเหยียบ
ที่มีสี่เหลี่ยม
ฮะ
วาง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 ไว้เนี่ยคือเป็นรอยเท้า
อ่า
รอยเท้ารอยตีนแหละ
คือคือ ดูแล้วมันมันถี่เกินไปมันจะก้าวสั้นอย่างนั้นเลยเหรอ เออเรื่องมันหลายตัว นะ ก้าวสั้นๆอย่างนี้เหมือนกับตีนตุ๊กแกนะ
มันก็ขยับไปทีละนิดทีละนิดเหมือนกันเวลามันเดิน
อะ หรือมันยืนย่ำอยู่กับที่ อันนี้เต็นท์อุทยานนะ ไม่มี นักท่องเที่ยวมาพักเลย เพราะว่า อ่าไม่ใช่ full season นะ เนี่ย มีน้อย นี่ฮะ เดินออกกำลังไง เลยถ่ายสถานที่
ไม่ใช่แฟนเจ้าของ
ฮะ
ไม่ใช่แฟนเจ้าของ มันก็ใส่มาใส่เสื้อคู่กันใช่ไหม
เนี่ย เนี่ย ร่มรื่น อากาศเย็นนะกลางคืนนะ
ร้านอาหาร
ต้องห่มผ้า
ร้านอาหารเพียบ
ถือว่าเย็น น่าจะประมาณ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดองศาประมาณนี้นะ แล้วมีร้านสวัสดิการนะอาหารนะ เนี่ย มีร้านสวัสดิการ สามสี่ ร้านนะ
ครัวดวงใจนะครัวคุณลิน
อ่าเนี่ยเนี่ยครัวดวงใจ นะ ได้กลิ่นอาหารโชยมาเลยหิวแล้วเดิน อ่า เนี่ย เดินไปแล้วพากให้ฟังนะว่า รอบๆอุทยาน ฮะ มัน เงียบดีฮะเงียบแล้วก็ ไอ้ร้านขายก๋วยเตี๋ยว นะ นะ ดูฮะ มอเตอร์ไซค์มาเยอะนะ ฮะ ฮะ คือบรรยากาศ ในอุทยานต้นสนนั่นนะ เป็นสนนะต้นสน สนขึ้นเต็มทั้งหมดเลย นะ ฝั่งนี้ก็ถ่ายดู เนี่ย ฮะ เนี่ย โอเคนะแค่นี้ก่อนเดี๋ยวเจอภาพสวยๆแล้วจะถ่ายให้ดูใหม่เนี่ยดูต้นสนดูสิฮะ ฮะ คือสนหมดเลยทั้งอุทยานเป็นต้นสนหมดนะ อ่าเนี่ยดู ทางนี้จะเงียบลงไปหน่อยเพราะว่า มันมาท้ายๆอุทยานนะ เนี่ย สเกลหน้าเดินฉับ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 เลย เป็นทางลงนะไม่ใช่ทางขึ้นนะ มันชันหน่อย เลยเดินไว
มันจะลง
เนี่ยต้นสนที่ถ่ายเมื่อสักครู่เนี่ยวนกลับมาอีกรอบนะฮะ
เสียบปลั๊กไฟก็เป็น
ไหน อืม มีปลั๊กไฟให้ใช่ไหม ฮะเป็นศาลามีปลั๊กไฟให้บริการนะฮะ เป็นเต็นท์ของอุทยานนะฮะนี่ เออเห็นต้นสนสวย ฮะเข้าเข้าบรรยากาศอะ เนี่ย
เดี๋ยวผมตามไปพี่นายผมไปฉี่แป๊บนึง เดี๋ยวกลับมาเอาหมวกกันน็อกแล้วก็เดี๋ยวตามไป
อ่ะโอเคเดินไปเลยครับ
หมดที่นายยังไม่ได้ดู
อ่าเนี่ยเต็นท์เต็นท์อุทยานนะเต็นท์ เต็นท์อะไรนะ
เป็นนับดาวเต็มชมดาว
เอ่อเต็นท์ชมดาวเต็นท์นับดาวเต็นท์เคียงดาว อ่า นี่เป็นห้องน้ำครับ ห้องน้ำมีหลายจุดนะฮะ เนี่ย ป้าย ยืนตึกป้ายหน่อยสิ
ไม่ต้องยืนแล้วเดินได้
<laughs> เออเนี่ยป้ายอ่านกันเองนะครับตัวเล็ก เต็นท์อุทยานอย่างนั้นเลย ไม่มีนักท่องเที่ยวเลย เงียบ ฮะ เนี่ย คงยังไม่ถึงร้อยเต็นท์นะ เงียบสงบมากมากเลยฮะ อากาศเย็นนี่เดินหลายรอบแล้วนะ ยังเย็นเลยฮะอากาศ เขาบอกที่นี่เย็นทั้งปีนะ ฮะเย็นทั้งปี หน้าร้อนก็เย็นนะ แต่คงจะเย็นน้อยกว่า สเกาหน้าวิ่งแล้ว ฮะวิ่ง วิ่งขึ้นเขานะอย่างนี้ อืม
มันไปเห็นทะลุ
เนี่ยเขาเรียกต้นอะไรลำโพงเหรอ ต้นมันดอกมันใหญ่เกิน
เกดอันนี้ดอกอะไรอ่ะ เห็นเขาบอกว่าดอกลำโพงที่เราเคยไปบ้านพี่อุ้ยแล้วพี่อุ้ยเด็ดมาให้พี่ลวกจิ้มน้ำพริกอ่ะมันเหมือนกันหรือเปล่า
อ่ะมันดอกมันใหญ่มากเลย
เออแต่ดอกอันนี้ดอกมันใหญ่ก็บอกว่ากินแล้วตายอ่ะเขาเรียกว่าดอกลำโพงก็บอกดอกลำโพงมันเหมือนบ้านพี่อุ้ยหรือเปล่าเกด อืมตรงเกดเลย
โอเค
เอาหัวหัวหนุนไว้
หัวหนุนลานสนนะฮะ
เสร็จยัง
เสร็จแล้ว อืม